สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่รายการดูดวง 12 ราศีโดยอาจารย์สรุดา Dr. Fortune จากช่อง Saruda Fortune Professor ค่ะ พบกันอีกครั้งในการพยากรณ์ไพ่ทาโร่ดูดวง 12 ราศีประจำเดือนสิงหาคม พุทธศักราช 2564 ค่ะ โดยคลิปนี้เป็นคลิปการพยากรณ์สำหรับบุคคลที่มีลัคนากำเนิดราศีสิงห์ ส่วนชาวราศีสิงห์คือผู้ที่เกิดในช่วงเวลาที่อาจารย์ระบุไว้ใน description ข้างล่างคลิปนี้ ก็สามารถพิจารณาคำทำนายนี้ประกอบไปได้ด้วยเช่นกันค่ะ เรามาเริ่มจากภาพรวมดวงชะตาของบุคคลลัคนาสิงห์ดังต่อไปนี้ ในเดือนสิงหาคมนี้ตัวตนของคุณเป็นอย่างไร ช่วงนี้สถานการณ์ตัวตนของคุณได้ไพ่ Seven of Pentacles หรือไพ่7เหรียญ 7เหรียญนี้บ่งบอกถึงการที่คุณมุ่งมั่นไขว่คว้าแสวงหาด้านการเงิน อยากที่จะสะสมฐานะทางการเงินให้ดีขึ้น และต้องการที่จะอยู่อย่างสุขสบายมากขึ้นกว่าเดิม แต่ว่าในช่วงนี้สิ่งที่คุณหวังก็อาจจะมีเรื่องอุปสรรคเข้ามาเผชิญ เพราะว่าอิทธิพลรอบข้างได้ไพ่ The Hanged Man มันมีอุปสรรคในแง่ที่คุณคิดหวังปรารถนาที่จะมีสถานการณ์เงิน หรือแม้กระทั่งการงานที่ดีขึ้น แต่ก็เหมือนกับพลิกผันจากหน้ามือเป็นหลังมือ สถานการณ์ไม่เอื้ออำนวย คุณไม่สามารถควบคุมสภาพแวดล้อมรอบตัวให้คุณที่จะสามารถทำงานเก็บสะสมเงินได้และในช่วงนี้คุณมีความมุ่งมั่นตั้งใจเป็นพิเศษในการที่จะทำงานเพื่อเก็บสะสมผลงานไว้ เพื่อให้เกิดความมั่นคงทางด้านสถานะทางการงานของคุณ แต่อย่างไรก็ตาม สถานะการงานของคุณแม้ว่ามันจะเคยดีขึ้น background ต่างๆสิ่งแวดล้อมต่างๆในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยได้ไพ่ Ten of Cups ไพ่ Ten of Cups บ่งบอกถึงการที่คุณสะสมผลงานมาพอสมควรแล้วล่ะ จากการที่คุณทำงานอย่างขยันขันแข็ง เพราะว่าความมุ่งหวังในใจของคุณได้ไพ่ Seven of Wands และอดีตที่ผ่านมา คุณก็ได้สมปรารถนาสมประสงค์ในการที่คุณได้เก็บสะสมผลงานและสะสมการเงินที่ดี แต่ว่าในช่วงเร็วๆนี้เวลาที่ผ่านมานี้เองนะคะ ไม่นานเนี่ยได้ไพ่ Tower บ่งบอกถึงแม้อดีตที่ผ่านมา background ด้านการงานการเงินของคุณจะอยู่ในสภาพสถานการณ์ที่ดี แต่มันก็มีอุปสรรคขัดขวางเข้ามาจากไพ่ The Hanged Man คู่กับไพ่ The Tower ที่บอกว่าในอดีตที่เพิ่งผ่านไปเร็วๆนี้นะคะ มีปัญหาอุปสรรคที่คาดไม่ถึงเข้ามาทำให้คุณต้องล้มคว่ำขมำหงายต้องพลิกผันด้านการงานและการเงิน อาจจะถึงขั้นที่เรียกว่าสูญเสียงาน สูญเสียเงินไปจำนวนมากก็ได้ด้วยเช่นกัน เรียกว่ามีอุบัติเหตุทางการงาน หรืออุบัติเหตุทางการเงินก็เป็นไปได้ ตัวคุณเองทำให้ในช่วงนี้นะคะรู้สึกว่า ไม่ได้ดังใจผิดหวังเบื่อหงุดหงิดนะคะความหวังความปรารถนาที่อยากจะได้อยู่แค่มือเอื้อมแต่ก็คว้าไม่ถึงแต่สิ่งที่มีอยู่เบื้องหน้าก็ไม่เพียงพอที่คุณจะพึงพอใจกับมันนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือว่าสถานะทางการเงินก็อาจจะไม่เพียงพอใช้จ่ายเช่นเดียวกัน แต่ว่าอย่างไรก็ตามน่าจะมีคนที่คุณ ขอความช่วยเหลือได้เพราะได้ไพ่ Four of Cups คู่กับ Nine of Cups เนี่ยบ่งบอกถึงแม้คุณจะผิดหวังตัวคุณเองไม่สามารถที่จะไขว่คว้าได้ด้วยตัวเองแต่ว่าบุคคลรอบข้างนะคะอิทธิพลรอบข้างเนี่ยก็สามารถที่จะเป็นตัวสนับสนุนช่วยเหลือให้คุณเนี่ยมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ไม่ได้เลวร้ายมากเกินไปยังอยู่ได้อย่างสะดวกสบายมีกินมีใช้ยังอยู่ได้ดีกว่าคนอื่นด้วยซ้ำไปนะคะดังนั้นไม่ต้องห่วงไปนะคะตัวคุณเองด้วยผลบุญเก่านั่นแหละทำให้คุณไม่ได้ตกต่ำในด้านการงานหรือการเงิน จน ไม่ถึงกับลำบากจนเกินไป อย่างไรก็ตามนะคะความมุ่งหวังของคุณคุณก็อยากปรารถนาที่จะไขว่คว้าโอกาสใหม่ๆได้ไพ่ Page of Cups ปรารถนาที่จะมีความสุขพึงพอใจกับชีวิตวิถีใหม่ที่ทำให้คุณมีการครรลองชีวิตที่สะดวกสบายมีความสุขมากกว่าเดิมนะคะเหมือนกับว่าตัวคุณเองเนี่ยยังต้องสั่งสมประสบการณ์อีกมากในการรับมือกับปัญหาในสภาพแวดล้อมที่ผ่านมาที่มันเป็นอดีตที่ผ่านพ้นไปที่ชีวิตพลิกคว่ำขมำหงายแต่ว่าตัวคุณเองต้องไปต่อสู้ด้วยตัวเองนะคะต้องไปไขว่คว้าหาความสุขหาการงานที่ดีขึ้นนะคะเหมือนกับว่าคุณจำเป็นจะต้องไปออกเดินทางเพราะได้ไพ่ The Fool ขึ้นกับไพ่ใบสรุปก็คือ Knight of Wands Knight of Wands บ่งบอกถึงการที่ ถ้าเป็นเรื่องการงานก็เป็นการงานที่คุณจำเป็นจะต้องไปแสวงหาไปไขว่คว้าในอนาคตข้างหน้านะคะคุณจะอยู่นิ่งไม่ได้คุณต้องออกเดินทางเหมือนกับต้องไปผจญภัยนะคะไพ่ The Fool บอกว่าต้องไปผจญภัยไปแสวงหาไปเสี่ยงเพื่อที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ ดังนั้นนะคะขอเอาใจช่วยในเรื่องของการงานการเงินเองมันก็มีโอกาสอยู่ข้างหน้าที่คุณสามารถที่จะตั้งตัวได้อยู่นะคะเพียงช่วงนี้เองที่อาจจะอึดอัดคับข้องใจมีปัญหาอุปสรรคมาให้แก้ไขแต่ก็เป็นช่วงเวลาเนี้ยค่ะในช่วงเศรษฐกิจที่ตกสะเก็ดอยู่ในช่วงนี้แล้วก็เป็นช่วงสถานการณ์โควิดที่ทุกคนต้องเผชิญเหมือนกันเดี๋ยวอาจารย์จะขอดูไพ่ทีละใบสำหรับ สถานการณ์พิเศษเรื่องการงานการเงินและความรักค่ะ สำหรับเรื่องการงานได้ไพ่ Drive Drive ก็บ่งบอกถึงการที่คุณจะต้องขับเคลื่อนตัวเองเพื่อไปแสวงหามันไม่ได้ถึงกับหมดหนทางหรือจนตรอกซะทีเดียวถ้าคุณยังมีกำลังใจที่จะฮึกเหิมลุกขึ้นสู้ลุยไปข้างหน้าคุณจะสามารถไขว่คว้าแสวงหาโอกาสใหม่ๆด้านการงานขึ้นมาได้ ส่วนเรื่องการเงินเดี๋ยวขอดูอีกใบหนึ่งว่าได้เรื่องอะไรได้ไพ่อะไรนะคะ การเงิน ได้มาแล้วได้ไพ่ prosperity ไพ่ prosperity บ่งบอกถึงสถานะการเงินที่เริ่มจะดีขึ้นนะคะ มีความอุดมสมบูรณ์ถ้าคุณไขว่คว้าคุณออกไปแสวงหาผลักดันตัวเองนะคะ อย่าหยุดอยู่กับที่ต้องตั้งใจลุยเพื่อไปต่อสู้ แล้วการเงินก็จะดีขึ้น ถ้าได้งานดีๆเข้ามามีโอกาสก็รีบฉกฉวยไขว่คว้านะคะ การเงินจะสามารถพลิกฟื้นกลับมาให้เป็นการเงินที่อยู่ในสภาพที่ดีอุดมสมบูรณ์เหมือนเดิมได้ค่ะ ต่อไปขอดูเรื่องความรักอีกหนึ่งใบ ไพ่ความรักได้ไพ่ energetic movement ไพ่ energetic movement บ่งบอกถึงการที่ ถ้าคุณมีคนรักหรือมีคู่ครองอยู่แล้วนะคะ คุณก็อาจจะต้องพลิกฟื้นสถานการณ์นะคะ จากการที่อาจจะเรื่อยๆมาเรียงๆในด้านความสัมพันธ์ ก็อาจจะพลิกฟื้นด้วยการที่มีกระตือรือร้นมากขึ้น มีพลังงานมากขึ้นในการที่จะเอาใจใส่ดูแลคู่ครองหรือคนรัก ส่วนคนที่ไม่มีคู่ครองหรือคนรักนะคะ คุณก็อาจจะต้องใช้พลังกายพลังใจมากขึ้นในการที่จะเริ่มมองแสวงหาความรักใหม่ๆเข้ามานะคะ มันเหมือนกับจะมีพลังงานเคลื่อนไหวที่จะทำให้คุณกระตือรือร้นที่จะมองไปหาความสัมพันธ์ใหม่ๆ แสวงหาโอกาสดีๆ ในเรื่องความสัมพันธ์ความรักที่ดีขึ้นค่ะ และนั่นคือการพยากรณ์ดวง 12 ราศีประจำเดือนสิงหาคมค่ะ และนี่เป็นเพียงการพยากรณ์โดยภาพรวมเท่านั้น หากสนใจรับการพยากรณ์เป็นการส่วนตัวกับอาจารย์สรุดา Dr. Fortune กรุณาติดต่อมาที่เบอร์โทรหรือ Line ID 0624745251 หรือที่ Facebook Page Saruda Fortune ค่ะ และหากท่านชอบรายการของอาจารย์ กรุณากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดในการติดตามรับชมรายการในครั้งต่อไปนะคะ สุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณสำหรับการรับชม และขอให้ทุกท่านโชคดี Good luck แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ